กลับมาตรงจุดไคลแม็กซ์มาเลยครับนี่จุดแซ่บมันอยู่ตรงนี้ ว้าย นี่ สมองมันครับ นี่แหละที่เขาไปแต่งเพลงว่าสมองเบอร์ กราบสวัสดีแล้วนะ เห็นวางอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับนะเป็นหัวหมูนะครับนะ ต้มหัวหมูเปื่อยๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับมาลองเบิ่งว่ามันจะเป็นยังไง นะ มาครับ ลงมือกินเลย ผมต้มใส่ใบสมงนะ มา โหมัน ดังมันสิแวงเนี่ยแหละ ซิมซิมดังมันไป นี่ อืม หมูดังแวง อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม หางมันก็มีด้วยครับ แต่ว่าต้มเปื่อยดีมากเลย นิ่มเลย อืม มาครับ มันต้องค่อยๆเลาะกินนะ นี่แหละครับ ที่จริงเนี่ยมันต้องหั่นก่อนจะมากินก็ได้นะแต่ว่าผม มักแบบนี้ครับ หัวหมูเนี่ยตรงแซ่บมันมีสมองอยู่นะครับสมองอยู่ข้างในนะกับลิ้นครับ อืม นี่ ต้องปาดกินทีละหน่อยทีละหน่อยอืม นี่ กินยากแน่ครับ ของแซ่บ ของจังหน่อยกัน เดี๋ยวนี้เป็นชั้น อืม อืม ตรงดังมันนี่บ้านเปื่อยไปไหนต้มแต่ข้างล่างลงนะทางดังไม่ได้เอาลง ความหมายของผมที่ต้องการ คือสมองมันเท่านั้นครับ มันทั้งนั้นมันหลายครับตรงนี้ คอยปาดไปเรื่อยกินไปเรื่อยครับ ของแซ่บต้องใจเย็น อืมอืม อืม คำหนึ่งแต่สิงัดสมองมากินในเบิ้ง มา เดี๋ยวไปงัดสมองเลยครับ ครับกลับมาตรงจุดไคลแม็กซ์มาเลยครับนี่จุดแซ่บมันจะตรงนี้ ว้าย นี่ สมองมันครับ นี่แหละที่เขาไปแต่งเพลงว่าสมองเบอร์ นี่แหละ เสมอปอง เอาซ่อนตักเลยครับ นี่ นี่ แซ่บครับ นี่ โอ้ยแมงวัน อืม มันสินุ่มๆลิ้นเนี่ยหวานๆเนี่ย อืม ให้กินทั้งมันทั้งสมองมันแบบ มันๆเนี่ย ให้แซ่บเอามาหมกใส่ผักอีตูนะโอ้ แซ่บ อืม นี่ นี่วันสมองนะครับนี่คือลูกตามันครับ นี่ กินยังกับบำรุงนั่นแหละครับว่านะกินตาบำรุงตาท่านว่า อืม อืม ครับ ผมพาออกเมื่อกี้พาออกแล้วไปเอาไปต้มใหม่นะ เอาไปต้มอีกรอบนึง แตกเบิดครับ อืม ได้สมองนิดเดียวเองแตกเบิด หันหน้าพี่น้องเบิ่งชัดๆดู <laughs> ดี แต่ว่ากินหลายว่าได้ครับมันหมูเนี่ยกินแล้วปวดหัวครับ นี่เนื้อยังเหลือว่าหลายเลย ลิ้นก็ยังไม่ได้ออกอยู่ อืม อืม ตาฝั่งนี้ออกยากว่ะ นี่แหละ กับแก้มนี่เว้ยหัวหมูหัวนึงนี่เว้ยกินได้ไปสิบคนเนี่ย กินมันไหลอะเวียนหัว และ นะครับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ครับขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากแท้มีขอบคุณทุกท่านนะครับนะจะพบใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ โอ้ยเสียลิ้นมัน โอ้ย เนื้อล้วนๆ ทอดแบบว่าบ่ลอกหนังนะครับนะสะดวกแบบนี้ครับนะ มาครับ คนว่าโอ้ยคือบ่ลอกหนังคือบ่เผาไฟ ผมสะดวกแบบนี้ครับนะ แล้วผมก็กินแบบนี้พร้อมนะ <laughs> คนรับบ่ได้ เดี๋ยวเตะ